You I love the way we rock it, so don't stop. And under the lights when everything goes, nowhere to hide when I'm getting you close. And we move, and you already know, yeah. I can't stop the, I can't stop the, I can't stop the, I can't stop the feeling. Yeah. Oh yeah, it's really good, really, real good. Yeah.
What you trying to do? twenty-four karat magic in the air. Hit the top so bad. Look out! Think you watch for the hustle, the gangsters, bad bitch and your ugly ass man. I cannot breathe, I cannot breathe. I gotta show how people can do. Take your do your thing, spend your money like money. What y'all trying to do? twenty-four karat magic in the air. Hit the toe so bad.
ฉันฉันก็แอบอยากรู้ว่าเธอคิดอะไร เธอทำให้ฉันได้ยินเพลงรักและอยากจะร้องตามในใจมีเสียงดนตรีจนอยากชวนเธอเต้นรำคล้ายกับวันทั้งที่ลืมตาจนตกหลุมรักเธอซ้ำๆดวงตาของเธอสะท้อนดวงดาวยิ่งดูสวยงาม แต่ฉันมองเธอแบบนี้อดยิ้มไม่ได้ทุกทีรู้ไหมเพราะเหตุผลใด 'Cause everything is all you It's all about you เท่านั้นรู้ไหม ลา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 รักทุกอย่างที่เป็นเธอหมดเลยทั้งหัวใจลาลาไม่ว่าอยู่ไหนก็น่ารักรวมรวมกันแล้วมันใช่รักทุกอย่างที่เป็นเธอหมดเลยทั้งหัวใจ ส่งเสียงดังๆนะครับให้กับเซ็นทรัลนะครับเจ็ดสิบห้า ปีนะครับผม
ขอเสียงปรบมือดังๆ
เจ็ดสิบห้าปี
ให้กับโชว์สุดพิเศษของเราด้วยนะคะ แล้วก็ขอกรี๊ดดังๆอีกครั้งให้กับคุณตู่ค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
และเจ็ดสิบห้า ปีแบบนี้ไม่ได้มาแค่คุณตู่ มีอีกสองแขกรับเชิญพิเศษของเราคุณมิวและคุณณเดชน์ค่ะ
ครับ
อย่างที่เพลงคุณตู่บอกเมื่อสักครู่นี้ว่า all about you จริงๆ ทุกอย่างเกี่ยวกับเธอนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
เธอในที่นี้ก็คือลูกค้าคนสำคัญของเราทุกๆท่าน
ใช่ใช่แล้วครับ
เดี๋ยวเรียนเชิญบนเวทีเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโหเมื่อสักครู่นี้สนุกสนานมาก เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆ ไม่เกิดขึ้นที่ไหนเลย ที่นี่เท่านั้น
ครับ
ค่ะ
ขอถามเรื่องมิวสิกวิดีโอก่อน เพราะว่าเพลงนี้แต่งขึ้นมาพิเศษสำหรับ เจ็ดสิบห้า ปีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่งโดยพี่พี่ก้อนณัฐพลเป็นโปรดิวเซอร์แล้วก็พี่บอยไกรภูมิรัตน์นะครับเป็นเป็นนักแต่งเพลงเพลงนี้ครับ
ค่ะ ตอนที่ได้ยิน
ก็เป็นเพลงพิเศษที่มอบให้กับลูกค้าที่เป็นคนที่สำคัญที่สุดของเซ็นทรัล
ค่ะ ตอนที่ได้ยินเนื้อเพลงนี้รวมไปถึงทำนองครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่าเป็นเพลงที่เพราะมากแล้วก็น่ารักมากๆแล้วก็รู้สึกว่าเอาจริงๆความความคิดส่วนตัวของผมคือเจ็ดสิบห้าปีเป็นเวลาที่ยาวนานมากๆนะครับแล้วก็เซ็นทรัลคือเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งของของคนไทยไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เพลงนี้ก็รู้สึกเหมือนว่าเป็นซาวด์แทร็กเป็นซาวด์แทร็กของเซ็นทรัลแล้วก็จะเป็นซาวด์แทร็กของทุกคนที่มาเดินเซ็นทรัลต่อจากนี้ไปจนกว่าจะมีเพลงต่อไปนะครับ
เป็นความในใจจากเซ็นทรัลถึงลูกค้าทุกๆท่าน ทราบว่าถ่าย
ใช่
เอ็ม วี ใครเป็นนางเอก เอ็ม วี คะ
ใครครับใครครับใครกันครับ
ใครคะใครเอ่ย
จะยากครับ
คุณยาย่า วันนี้คุณณเดชน์มาในนามของคุณยาย่าด้วย คุณยาย่าได้เล่าให้ฟังไหมคะว่าตอนถ่าย
ครับ
เอ็ม วี เป็นยังไงบ้าง
เขาบอกว่าเพลงน่ารักมากสนุกมากครับผม
ค่ะใครที่ยังไม่ได้ชมสามารถชมได้เลยนะคะทั้งใน
นะฮะ ครับ
YouTube แล้วก็ใน Facebook Official Website ทั้งหมด เมื่อสักครู่นี้คุณตู่บอกว่าเพลงนี้นะคะ
ครับผม
เป็นเพลงบอกความในใจของ Central ที่มีต่อลูกค้าทุกๆท่าน ซึ่งลูกค้าทุกท่านนะคะ ก็อยู่เคียงข้าง Central มายาวนาน เจ็ดสิบห้า ปี เพราะฉะนั้นอยู่มาก่อนพวกเราทุกๆคนแน่นอนเพราะฉะนั้นทุกท่านที่อยู่บนเวทีนี้เกิดขึ้นมาก็เห็น
ครับ
Central แล้ว
ใช่
อยากจะถามถึงความผูกพันที่แต่ละท่านมีกับห้าง Central สักนิดนึงค่ะ
ก็รู้สึกว่ามีความสุขทุกครั้งที่ได้มาที่เซ็นทรัลนะครับผมก็จริงๆแล้วก็ตั้งแต่เป็นเด็กคุณพ่อคุณแม่ก็จะพามาเที่ยวที่นี่ตลอดครับผมก็ผูกพันมาครับผม
ค่ะ ค่ะ ก็มาเดินตลอดทั้งของเล่นของกินของใช้
ครับ
มาตลอดเลยคุณไปเซ็นทรัลห้างเซ็นทรัลสาขาไหนคะ
ครับผม เอ่อจริงๆมาที่นี่บ่อยมากนะครับมาที่นี่บ่อยครับผม
ค่ะ ค่ะ แล้วคุณมิวล่ะคะ
ค่ะ ก็มีความสุขทุกครั้งเลยนะคะ ที่ได้มาห้างเซ็นทรัลนะคะ เหมือนเช่นวันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เป็นวันที่ครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีของเซ็นทรัลนะคะ เป็นวันที่เราทุกคนมาที่นี่เราก็มีความสุข แล้วทุกครั้งที่โมมาไม่ว่าจะแบบมากับครอบครัวหรือว่ามากับเพื่อนโมก็จะได้รับความสุขทุกครั้งที่ได้มาเซ็นทรัลเลยค่ะ
ก่อนที่จะขึ้นมาบนเวทีคุณมิวบอกว่ามาที่เนี่ยมาได้ครบทุก generation จริงๆ ตั้งแต่ก่อนหน้านี้ตอนวัยรุ่นจนมีลูกพาลูกมาอะไรได้หมดเลย
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ตั้งแต่สมัยวัยรุ่นมากับเพื่อน
ค่ะ
จนแบบว่ามาเดทมีแฟนใช่ไหมคะแล้วก็
ค่ะ อุ๊ย มาเดทที่นี่ด้วย
จน ถูกต้องค่ะ <laughs> จนมีลูกก็ยังพาลูกมาเดินเล่นที่นี่อีกนะคะ
อ๋อ ค่ะ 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 คุณตู่ล่ะคะ ความผูกพันที่มีต่อเซ็นทรัล
ครับ เหมือนกันครับเหมือนกันก็คือทุกช่วงชีวิตของเราจะมีเซ็นทรัลอยู่อยู่ประกอบอยู่แล้ว แล้วก็อ่าตอนเด็กๆผมก็ไปเซ็นทรัลปิ่นเกล้า
ค่ะ
โตขึ้นมาหน่อยก็มาอย่างตรงนี้นี่ก็คืออ่ามันมีมันมีช่วงเวลา
ค่ะ
moment ดีๆเกิดขึ้นที่นี่เยอะมาก มาเดทก็มีพาลูกมากินข้าวก็มีอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
ค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะว่าเพราะทุกเรื่องราวดีๆ เกิดขึ้นที่เซ็นทรัลนะคะ วันนี้ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งให้กับทั้ง สาม ท่านค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ แต่ทุกเรื่องราวดีๆ
ขอบคุณครับ
จะยังไม่จบเพียงเท่านี้ เมื่อสักครู่นี้ฟังคุณตู่ร้องเพลงไปแล้ว เดี๋ยวคุณณเดชน์มีเพลงมาอวยพรด้วยใช่ไหมคะ
ครับนิดหนึ่งฮะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ ขอยกเวทีให้คุณ
ต้นใหม่ จากวันที่ไม่เคยมีใคร เธอทำให้ฉันนั้นเข้าใจ ว่าความรักที่แท้จริงเป็นอย่างไร ขอบคุณครับ รักทุกคนครับ